ผู้พิทักษ์โลก กองกำลังแห่ง เสรีภาพ
Are you picking this up?
หรือมหาตำนานที่ใช้อิทธิพลเกิน
Good.
ขอบเขต
I know you need more deep background, but we're up against it.
พบกับ GDI Global Defense Initiative กองกำลังนานาชาติที่เป็นหัวหอก
One goal: eliminate multinational terrorism in an effort to preserve freedom.
ในการต่อต้านนอร์ท และภัยคุกคามจากไทบิเรียม ก่อตั้งขึ้นโดยมติของสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น GDI มีภารกิจหลักคือการรักษา
But this unique leaching process creates the formation of Tiberium crystals,
สันติภาพและความ มั่นคงของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรับมือ
rich in precious metals and available for collection with a minimum of mining.
กับการ แพร่กระจายของไทบิเรียม และหยุดยั้งแผนอันทะเยอทะยานของ Brotherhood of North และผู้นำลึกลับอย่างเคน สไตล์การรบของ GDI เนี่ยคือการเน้นเทคโนโลยีล้ำสมัย อำนาจการยิงที่เหนือกว่า และความแข็งแกร่งของยูนิต พวกเขานั้นมีกองทัพอากาศอันทรงพลังตั้งแต่เครื่องบินออก้าจู่โจมในยุคแรก สู่ไฟเออร์ฮอคที่ครองอากาศในยุคหลัง ยูนิตภาคพื้นดินสุดถึกที่นำโดยแมมมอธแทงค์รถถังประจันบานที่พัฒนามาหลายรุ่น หรือหุ่นรบสองขาอย่างไททันและวูล์ฟเวอรีน เทคโนโลยีขั้นสูง เช่นเรียวกัน ปืนโซนิก และชุดเกราะรบโซนทรูเปอร์ สุดยอดอาวุธทำลายล้าง Ion Cannon ลำแสงพิฆาตจากวงโคจรที่ยิงถล่มฐานศัตรูให้ราบเป็นหน้ากลองได้ GDI คือผู้ปกครอง Blue Zone
The remainder of the Earth's surface is unscarred by Tiberium outbreak.
พื้นที่ ปลอดภัยของโลก ที่ยังไม่ถูกไทบีเรียมกลืนกิน พวกเขามองว่าตัวเอง
These blue zones are considered the last refuge and hope of the civilized world and are under the protection of the Global Defense Initiative.
เป็นสัญลักษณ์ของ ความเป็นระเบียบ ความมั่นคง และความหวัง สุดท้าย ของมนุษยชาติ ในการต่อสู้กับภัยคุกคาม แต่ GDI
You have been assigned command of the G D I forces stationed on the eastern seaboard of the United States.
ไม่ใช่ ฮีโร่สายสะอาดเสมอไป พวกเขา ก็มีการตัดสินใจที่น่ากังขาใช้
Not realize.
อำนาจของทหารที่แข็งกร้าว
The roots of our faith extend back several millennium,
และบางครั้ง ก็ถูกมอง ว่า
long before the emergence of the green crystal on Earth
เป็นผู้กดขี่ ที่อยู่ใน Yellow Zone
in nineteen ninety-four.
หรือผู้ที่เห็นต่าง ตลอดสงคราม GDI ก็มีการพัฒนาและแตกแขนงออกไปเป็นฝ่ายย่อยที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง เช่น Steel Talons ที่ยังคงใช้เทคโนโลยีหุ่นรบรุ่นเก่า หรือ SOCOM ที่เชี่ยวชาญการรบในพื้นที่ปนเปื้อนสูงด้วยอาวุธโซนิก GDI คือมหาอำนาจทางทหาร ผู้พิทักษ์ในสายตาของตัวเองอะนะ และผู้ปรับตลอดกาลของนอร์ทพวกเขาคือส่วนสำคัญที่ทำให้สมดุลแห่งอำนาจในโลก Command and Conquer น่าติดตาม และเต็มไปด้วยความขัดแย้ง